น้องกันธิดาแก้วดีนะคะสัดส่วน สามสิบหก ยี่สิบห้า สามสิบแปด สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง อายุ สิบแปด ปีนั่นเองค่ะ แต่ผมยาวเร็วนะคะ สิบแปด
ค่ะ
ปี สิบแปด ปี
ที่ไทยเฮา
ที่ไทย ก็มาในชุดสีชมพูนะคะ ดิฉันตาบอดสีหรือเปล่า สีชมพูเนาะ
ชมพูค่ะชมพูโอรส วันนี้เรามาธีมชุดพื้นเมืองและอีสานนะคะ
ใช่ จะเป็นอีสานยาวนั่นเองค่ะ
ท่านต่อไปนะคะหมายเลขสองนะคะ
หมายเลขสองค่ะ นางสาวปาลิตาแก้มทองค่ะ สัดส่วนค่ะ สามสิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก สูง หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ อายุ ยี่สิบห้า ปีจ้า เป็นการเดินที่เราได้ฝึกมาจากวัดป่าโยธาประสิทธิ์ เดินจงกรม
น้องน้องเขาเป็นเมนหรือเปล่าคะ
แต่น้องเขาก็เราก็ว่าเขาไม่ได้
เธอมีมดลูกเหรอคะ
หมดลูกของเรามีหมดลูกหมดเลยนะคะ แต่พกใส่ถุงกับก๊อบแก๊บไว้
มดลูกไหลค่ะ
ได้
สีม่วงค่ะ
ชุดสีม่วงหนูตาบอดสีนะคะ ขอโทษที
เพลิงเบ็ดจ้างห้องคนบันเด้งกับ ซี เอ ซี เอ ต่อไปขอเชิญหมายเลขสามค่ะ นางสาววิทยาวดีพลศรีค่ะหรือน้องลูกกวางนั่นเองค่ะ คนนี้ดูดีๆนะคะชื่อลูกกวางแต่หน้าไม่เหมือนกวางนะคะหน้าเหมือนอะไรดูเองนะคะ
ค่ะ หน้าเหมือนพ่อกวางค่ะ
เหมือนหมาค่ะ
อ๋อมา สัดส่วนนะคะ สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบหก สูง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ค่ะ อายุ สามสิบสี่ ปี เอาเธอเธอเป็นเพื่อนกับฉันบอก
เออเออ ตัวนานุ
น้องลูกกอก โอ้น้องลูกกวาง
กวางค่ะแต่หน้าไม่เหมือนกวางนะคะ
แต่สวยนะ วันนี้มาชุดสีชมพูด้วย
น้องหน้ามนคนหน้าแซะ
สวยนะนี่ เออว่าไม่ได้
สวยค่ะสวยแบบแปลกๆหรือว่าสวยแบบฉ่ำๆคะ
สวยแบบช้ำๆค่ะ
ใครจะว่านางได้ไม่ได้นะคะ
โอ้ยอย่าว่า นี่อย่างหุ่นสวยคน
ธิดาร้อยสายนะคะเนี่ย
สายอะไรคะ
สายไหมสายโยง
ว้ายตายแล้ว
เจ้าของเรือนไหมเงินค่ะ
อ่า คุณพี่ ท่านพี่เพคะ อยากอยากเล่นละครแบบจากจากวงๆเลยอะ
เรื่องอะไรคะแก้วหน้าม้าใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
คิดว่าแก้วหน้าม้า ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแต่งอะไรมากเลย
เออ สวยเหมือนตัวละครในวรรณคดี ม้านิลมังกร ต้องบอกไว้นะคะว่าเวทีนี้เราประกวดสาวงาม แอล จี บี ที คิว ของเรานะคะ เปิดโอกาสให้ทุกเพศทุกวัย
หมายเลขต่อไปนะคะหมายเลขสี่
ค่ะ
นางสาวอาชิรดาชำนาญค่ะ
สัดส่วนนะคะ สี่สิบสอง สามสิบสอง
ไม่มีส่วนสูง ไม่มีส่วนสูงไม่มีไม่มีสะโพก
ไม่มีสะโพกค่ะ สูง หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะ อายุ สิบห้า ปี หนูหัวโปกมาลูก
สงสัยสงสัยฟาร์มสงสัยฟาร์มจะเอาไปเป็นแม่พันธุ์อยู่นะคะ
ท่านใดที่ยังไม่มีลูกสะใภ้ประจำบ้านนะคะ ก็สามารถมาจับจองเป็นเจ้าของได้วันนี้
เอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป็นแม่พันธุ์ได้ อกผายไหล่ผึ่ง
เธอมาเธอมาชุดสวยมากเลยนะคะวันนี้
นะคะ วันนี้ตึงหมดทุกอย่าง
ผ้าผ้าพื้นเมืองจริงๆ
ถูกต้อง อ่าโบกมืออำลาตำแหน่งแล้วหนึ่ง
โบกมืออำลาแล้วเหรอคะ
ยังไม่ได้ตำแหน่งเลยลูกอย่าเพิ่งอำลานะ วันนี้เรามาชิงตำแหน่งนะ
อำลาแล้ว อำลาแล้วหนึ่ง
อ่า หมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลขห้าค่ะ
นางสาวพีรดาประมวลสุขค่ะ
สัดส่วนค่ะ สามสิบสี่ สามสิบ สามสิบแปด ค่ะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อายุ สิบเจ็ด ปี
มาด้วยผ้าผืนเมือง
ถูกต้อง
สีเทานะคะปักเลื่อมสวยงามมากค่ะ
วันนี้ว่าไม่ได้นะ มีแต่คนแต่งหน้าฉ่ำๆสวยๆมาเลยนะ ไม่ว่าจะ
พิธีกรแพ้เลยไหมเนี่ย
แพ้ค่ะ พิธีกรแบบแต่งหน้าแบบ
หลบเลยเนาะพากันหลบเลยพวกเราอะข้างเวทีไปเลย
ก่อนหน้านี้แต่งหน้าอยู่ในห้องน้ำปั๊ม รีบแต่งหน้าเกินแต่งหน้าอยู่ในห้องน้ำปั๊มปตทเลย ต้องขอบคุณปปตทด้วยนะคะ ปตทบัวเชษด้วยวันนี้ก็ให้การสนับสนุน
อ๋อ ที่ที่ให้สถานที่ในการแต่งหน้าและอาบน้ำของพิธีกรสาวนะคะ
แต่งหน้า ใช่ค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะ อ่า มาในชุด
พื้นเมือง เป็นสไปนะคะแล้วก็
ชาติพันธุ์ลาวนั่นเอง
พัด
วันนี้เราใส่ชุดยาวเนาะ แต่ที่ยาวอ่ะ ไม่ใช่ผ้าถุง
ค่ะ
กางเกงก็ได้ หมายเลขต่อไปเลยค่ะหมายเลข
หมายเลขหกนางสาวกุลสตรีสิริโสภาค่ะ
อุ้ย
อันนี้ มีสปอนเซอร์ด้วยนะคะเทศบาล บัวเชโรงพยาบาลบัวเชส่งเข้าประกวดค่ะต้องขออภัยด้วยนะคะเมื่อกี้มองไม่ชัดมาในชุดสีม่วงสวยงามมากค่ะปักเลื่อม
อย่าเพิ่งเข้าเทศบาลนะคะ ไปโรงพยาบาลแป๊บหนึ่ง สัดส่วนค่ะ สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบหก ค่ะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อายุ ยี่สิบสอง ปีจ้า มาในชุดสีม่วงเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะม่วง ปัดเลื่อมสวยงาม
สว่างสว่างสว่างสวัย ถ้ามีโอกาสก็อยากใส่ชุดที่มันเป็นแบบเป็นผ้าพื้นเมืองของจังหวัดสุรินทร์เนาะเออแต่ว่า
พาโฮ
ยังไม่มีใครสนับสนุนให้กับพิธีกรเลยพิธีกรต้องจับจูดเอาเอง
เอาเนาะ ขาบาปเนาะหอง
เธอบาปเนาะ พ่อแม่ท่านใดที่ยังไม่มี ลูกเขยนะคะก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้อ๋อลูกลูกสะใภ้ค่ะขอโทษที
ลูกสะใภ้ค่ะ ต่อไปขอเรียนเชิญหมายเลขเจ็ดค่ะนางสาวกายพิน เศรษฐภาคค่ะ
สัดส่วนค่ะ สามสิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบห้า สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด อายุ สามสิบเก้า พรรษาค่ะ
รอบนี้เราจะยังไม่ได้ได้ฟังเสียงนางงามนะคะเราจะได้ฟังรอบต่อไปค่ะ ตอนนี้เราให้นางงามเดินโชว์ตัวก่อนนะคะ
ใช่ หลายๆคนนี่แต่งหน้านะเหมือนเจ้านางแต่งชุดเหมือนเจ้านางแต่หน้าก็คล้ายเจ้าที่อยู่
ค่ะ
นะคะแต่ดูดีไม่ใช่คือเจ้ามือนั่นเองวันนี้จะมาเล่นไพ่หรือเปล่า
เรามีเรามีพวงมาลัยนะคะพร้อมคลองเจ้าที่นะคะ
ถูกต้องพวงมาลัยเราจะ
น้ำแดงก็มีนะคะวันนี้มีน้ำประกวดน้ำแดงฟรีค่ะ
แต่อย่าว่าไปนะพวงมาลัยเรามีจำหน่ายนะพวงมาลัยเรามีจำหน่ายนะ
ค่ะ
หนึ่งพวง สี่สิบบาทเท่ากับหนึ่งคะแนนนั่นเอง
มาด้วยชุดสีน้ำเงินลงลงลิ้นเงินนะคะก็เว็บวับวับวับสวยงามนะคะ
อ่า เป็นผู้ดีนะคะผู้ดีอังไม่ใช่อังกฤษนะคะอังแกบ
อันแก็บอัง
อังแกบอัง
เชิญนางงามท่านต่อไปนะคะหมายเลขแปดนางสาวมินรดาเวียงคำค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ สัดส่วนค่ะ สามสิบเจ็ด ยี่สิบหก สามสิบห้า สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด อายุ ยี่สิบสี่ ปีจ้า
ชุดสวยงามมากค่ะลงลิ้นทองด้วยค่ะ
อ่าจะเป็นการแต่งกายชาติพันธุ์ลาวนั่นเองนะคะแต่เป็นผ้าถุงยาวนั่นเอง
เครื่องประดับประดับด้วยเครื่องเงินนะคะประเกือมสวยงามมากซึ่งเป็น
ถูกต้อง
ความขวัญประจำจังหวัดสุรินทร์อยู่แล้วเนาะประเกือมงาม
ถูกต้อง ฝากผู้เข้าประกวดท่านอื่นด้วยนะคะถ้าวิ่งได้คือวิ่งเลยนะคะตอนนี้พิธีกรขาจะหักแล้วค่ะ ใส่ส้นสูงเหมือนกัน
ต่อไปนะคะนาง นางงามท่านต่อไปนะคะหมายเลขเก้านะคะ
ค่ะ
นางสาวอรวีคงเก่งรัตนการกุลอันนี้ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าค่ะ
ขอเรียนเชิญ
นามสกุลยาวมากค่ะ
นิมนต์จ้ะ
อัญเชิญค่ะ อัญจืนค่ะ อุ๊ยระวังเขาเอารองเท้าตบหน้านะคะดูรองเท้าด้วย
อันนี้เราอยู่กรมประมงนะคะ เลี้ยงปลาในในรองเท้าด้วย
อันนี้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 ขึ้นประกบมวยหรือเปล่าคะ
อ๋อเปรียบมวยบอกยังไม่ใช่สวยขนาดนี้
ยังไม่ใช่ใช่ไหมคะคิดว่าขึ้นประกบคู่มวยคู่เอก
สัดส่วนของเธอค่ะ สามสิบสอง ยี่สิบแปด สามสิบสี่ ค่ะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า อายุ ยี่สิบสอง ปีจ้า
มาด้วยชุดผ้าไหมพื้นเมืองสวยงามมากค่ะ
ถูกต้องเป็นการผสมผสานหลายๆสีนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยชาติพันธุ์ของจังหวัดสุรินทร์นี่มีอยู่สามชาติพันธุ์ใหญ่ๆด้วยกันนั่นก็คือชาติพันธุ์กุยชาติพันธุ์เขมรและชาติพันธุ์ลาวนั่นเองวันนี้ก็ได้หยิบยกของเครื่องแต่งกายชาติพันธุ์ลาวมาประกวดด้วยนะคะเพื่อสร้างเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ให้กับชาวบัวเชดและจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะว่ามีชาติพันธุ์ลาวเช่นเดียวกันเด้อ
ลาวและเขมร ขอเรียนเชิญหมายเลขสิบค่ะนางสาวมนฤดีสิริสวัสดิ์นะคะหรือว่าน้องหนูแดง
ค่ะ
น้องน้ำแดงใช่ไหมคะคุณคิดว่าน้ำเหลือง
น้ำอะไรนะคะ
น้ำแดงค่ะ
น้ำแดง
ไม่รู้ว่าวันนี้ไปถวายเจ้าที่หรือยังคะน้ำแดง สวยงามมากค่ะ
จุงกะแหม
จุงกะ สบายดี
สัตว์ สัตว์ ส่วนนะคะไม่มีไม่ระบุ
สัตว์มันไปทางนู้นก็ได้นะคะ
ต้องขออภัยด้วยนะคะพอดี
น้องน้ำแดงค่ะมาในชุดลาวสวยงามมากค่ะไหว้สวย
น้องน้ำเหลืองโอ้น้องน้ำแดงบอกว่าสัดส่วนไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะว่าเป็นความลับทางราชการนั่นเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวมีความผิดทางพี
ดิฉันก็งงเหมือนกัน
ดี เอ ค่ะ
ต้องขออภัยด้วยนะคะ น้องน้ำแดงบอกว่าจะให้ท่านคณะกรรมการเดาเอง แค่นี้ก็รู้ดูก็รู้
จุดจุดจุด
เขาบอกว่าอย่างนี้ สิบหก สิบหก แปดนั่นเองค่ะสูตรปุ๋ย
สูตรปุ๋ย ตราอะไรคะคำไถ
อ่า ผ่านไปแล้วกับสิบท่านนั่นเองนะคะ
ต่อไปหมายเลขสิบเอ็ดค่ะนางสาวอัญมณีพลอยงามค่ะ สวยงามมาก
สัดส่วนค่ะ สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบเจ็ด ค่ะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อายุ ยี่สิบแปด ปีจ้า
สปอนเซอร์สถานีวิทยุทุกทองเรดิโอนะคะวิทยุของคนบัวเชษค่ะส่งเข้าประกวดค่ะ
อ่า
สวยงามมากค่ะชุดสีชมพูหวานเชียร์
เรา เราไม่ว่าอะไรนะคะถ้าท่านจะแขวนสปอนเซอร์มาด้วยเราอ่านให้นะคะณจุดนี้เราต้องบอกไว้เลยว่าหลายๆท่านเนี่ยนำชุดสวยๆงามๆมาเปลี่ยนด้วย
ปักนิ่ม
เพราะว่า
ใช่ค่ะ
จะมี
การแสดงพิเศษ
ถูกเป็นความแสดงความสามารถพิเศษของผู้ที่เข้ารอบสิบคนนั่นเอง
ใช่ค่ะมีทั้งการรำอัปสรา
ถูกต้องค่ะ
การร้องเพลงและก็การเต้นร้องเพลงอะไรมากมายเลยค่ะเราจะได้ชม ต่อไปนะคะ หมายเลขสิบสองนางสาวรัศมี พรหม พรพรหมเทพค่ะ เรียนเชิญค่ะ
สัดส่วนค่ะ
เธอเธอเธอ
สามสิบห้า สามสิบ สามสิบเจ็ด
เธอจะจับผม
สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามอายุยี่สิบเจ็ดปีจ้าอะไรนะแม่
เธอยองจะจับอังแก๊บ
อ่า อ่า
เธอมาในชุดผ้าไหม ปักลิ่มเงินนะคะสวยงามมาก พร้อมเครื่องเงินนะคะ
ฉันอยากได้ฉันอยากเดินได้เหมือนนางงามเลยอ่ะ
เราต้องเราต้องฝึกเดินนะคะ
ก็ต้องฝึกจาก
ถ้าเป็ด
เดินจากวัดป่าโยธาประสิทธิ์
ค่ะไปไหนคะ ราชมงคล
ใช่
อ่างน้ำตาใช่ไหมคะ
ถูกต้องถูกต้อง
ไปทำอะไรคะอ่างน้ำตา
ก็เออไปกินก้อยกุ้งไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนจะมีร้านมาเปิดใหม่หรือเปล่าดิฉันจำผิดที่หรือเปล่า
อ๋อเหรอคะใช่เหรอคะ อ๋อเหรอ คิดว่าไปกินตำแจ่ว
ว้ายตายแล้วไปเลขไหนแล้วคะเนี่ย
สิบสามค่ะสิบสาม
ต่อไปสิบสาม
ต่อไปเบอร์สิบสามนะคะ นางสาวกวินธิดาแก้วมุงคุณ เรียนเชิญค่ะอัญจืนค่ะ
นางสาวกวินธิดาแก้วมุงคุณ สัดส่วนค่ะสามสิบแปด ยี่สิบหก
สามสิบเก้า
สามสิบเก้าค่ะ ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด อายุยี่สิบห้าปีจ้า
มาในชุดผ้าไหมสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะปักเลื่อมสวยงามมากค่ะ
ถูกต้อง
เครื่องประดับทอง
รบกวนนะคะพนักงานหนุ่มหล่อสาวสวยเอาวิวแชร์ให้ดิฉันด้วยตอนนี้ขาหักแล้วค่ะเรียบร้อย
ไม่เป็นไรค่ะเรามีทีม
ไม่ใช่
E E
อ๋อเหรอ
E M S จากโรงพยาบาลบัวเชษรอค่ะ
ใช่ไหมพร้อมเลย
พร้อมพร้อม พี ซี อาร์ ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้การสนับสนุนสนับสนุนดิฉันเป็นอย่างดี
ต่อไปนะคะหมายเลขสิบสี่นางสาวเจติยารัชดากรนะคะหรือว่าน้องลูกรุ้งนั่นเองค่ะ
สัดส่วนค่ะสามสิบหก ยี่สิบแปด สามสิบแปดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอายุยี่สิบแปดปีจ้า
น้องลูกรุ้งนะคะ
น้องอะไรนะคะ
นางงามร้อยเวทีพูดเขมรตกตลอด
แต่เป็นเอกลักษณ์นะ ชอบนะความความตกนั่นตกนี่นะคะ
เธอมีความสามารถพิเศษหลากหลายนะคะ
นั่นคือกินไฟพร้อมกินงู
จับ จับอึ่งจับกบแล้วก็จับควายค่ะเพราะว่าเธอจับควายบ่อยมาก
อ๋อ ใช่ไหมเรียกแม่ด้วยวะลูก <laughs> แม่ว่าง
ความสามารถพิเศษอาจจะวิ่งไม้ก็ได้นะคะ
จริงไหม
วิ่งผลัดค่ะสี่คูณร้อย
ดี ดีจน ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าการคัดต่อไปนี้คือคัดเหลือสิบคน ท่านไหนที่ไม่เข้ารอบไม่ต้องเสียใจ ท่านที่ไม่เข้ารอบอาจจะได้ตำแหน่งอื่นๆไปครองด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรามีรางวัลปลอบใจแล้วก็รางวัลพิเศษมากมายนะคะ วันนี้
ถูกต้องค่ะ เป็นรางวัลที่สามารถ
สิบหนึ่งคันสิบล้อเลยใช่ไหมคะเอามาดัมเททิ้ง
ใช่เยอะมากวันนี้อาจจะได้ทุกคนเลย
ค่ะงั้นไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าเรามีรางวัลพิเศษแล้วก็รางวัลปลอบใจมากมายค่ะในค่ำคืนนี้
ถูกต้องค่ะ เพียงแค่ว่าวันนี้เราแค่สรรหาผู้ที่ได้รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่แล้วก็ขวัญใจมหาชนนั่นเอง
ต่อไปนางงามหมายเลขสิบห้าค่ะ นางสาวณัฐลดา โรชอัมพานะคะ
สัดส่วนค่ะ สามสิบห้า ยี่สิบสาม สามสิบหก สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง อายุ สิบเก้า ปีจ้า
สปอนเซอร์บุญเจริญ
พาราชูทนะคะ
นะคะ มองไม่ทัน
ส่งเข้าประกวดนั่นเอง
จะมาในชุดผ้าผืนเมืองสีม่วงสวยงามมากค่ะ เป็นสบายเฉียงผูกด้วย
เป็นการผสมผสานระหว่างออกไทยหน่อย แล้วก็ออกอีสานนิดๆนะคะ
ใช่ค่ะ สบายเฉียงนะคะ ไม่ใช่สบายขาว
ค่ะ จะออกความเป็นไทยสักนิดหนึ่ง เพราะว่าเราอยู่ในจังหวัดสุรินทร์นะคะ เราก็ตั้งอยู่ในพื้นแผ่นดินไทยด้วย
ใช่ค่ะ ก็มันเป็นศิลปวัฒนธรรมผสมผสานเนาะ
ถูกต้องค่ะ
เรียนเชิญนางงามหมายเลขสิบหกค่ะ
ขอเชิญค่ะ หมายเลขสิบหก
นางสาวศิรวิทย์ศรีดาค่ะ
สัดส่วนค่ะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด สามสิบสี่ ค่ะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ อายุ สิบหก ปีจ้า
มือเธอเป็นอะไรคะ
เป็นการวาดมวยนาคเวลาเด
เป็นิท่าเดินใช่ไหมคะ
น
ในการวาดท่าเดินเพื่อความสวยงามในการเดินใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้อง เพราะว่าได้เอ่อ reference มาจากแอนโทเนียโปรซิล
โอ้
ตอนประกวด
ฟอสซิลหรือฟอสซิลคะ
โปรซิลฟอสซิล
ฟอสซิลอ๋อฟอสไม่ใช่ฟอสซิลใช่ไหมคะ
คล้ายๆกัน
ถ้าฟอสซิลเราก็จะไปสกัดน้ำมันปิโตรเลียมได้เลยนะคะ
ใจเย็นลูกใจเย็น
ไม่ต้องตะกบไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกระตุบไม่ต้องกระตุบแก๊บนะคะ ไม่มีแก๊บให้กระตุบ
ค่ะ เราต้องรักษาชีวิตนางงามด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เรามีทีม พี ซี อาร์ พร้อมค่ะ จากโรงพยาบาลบัวเชษรอแล้วค่ะ นางงามท่านใดกระตุบแก๊บนะคะ จบเรามีทีม พี ซี อาร์ ปั๊มหัวใจทันทีค่ะ
แน่นอนค่ะ เป็นพนักงานหนุ่มหล่อสาวสวยด้วยนะคะ คนที่มา พี ซี อาร์ หมายเลขต่อไป
นางงามหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ นางสาวอภิชยาอินทะนะคะ หรือว่าน้องจูเนียร์นั่นเองนะคะ สาวนาคม
สัดส่วนค่ะ สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบหก สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เธอมาในชุดผ้าไหมสีน้ำเงินปักเลื่อมเงินนะคะ สวยงามมาก
วันนี้เริ่มหนาวหนาวไหม
หนาวค่ะหนาวมาก
หนาวไหมยังยังหนาวอยู่เนาะยังแบบมี
หนาวหนาว
มีลมหนาวหนาวอยู่แต่ว่าดิฉัน
ไม่มีลมแต่ก็หนาว
แต่ดิฉันร้อนตอนนี้
ร้อนไฟปะ
เออ
ร้อนอะไรคะ ร้อนซวง
นี่ไงร้อนไฟเพราะว่าเรามีสปอตไลท์ส่องหน้านู่นนี่นั่นอย่ามาจับมือแฟนฉันนะยะเนาะ
กันซีนอีกแล้ว น้องจูเนียร์นะคะ
ชุดหลายๆท่านก็จะมาในธีมเดียวเดียวกันนะคะเพราะเรามีเกณฑ์การใส่ชุดด้วยนะคืออีสานยาวนะคะจะให้เป็นธีมเดียวกันจะมาแบบอิเล็กเคขายอย่างนี้ก็ไม่ได้เนาะ
ใช่
เออ
ผิวสีน้ำผึ้งผิวสีแทน
ตอนนี้นะคะท่านใดที่ไม่มีที่นั่งก็สามารถนั่งได้นะคะตรงเก้าอี้ที่ตอนนี้มีพนักงานมอบให้ท่านเรียบร้อยแล้วแต่ว่าท่านใดไม่สะดวกนั่งเก้าอี้นั่งกับพื้นก็ได้ค่ะเราอยากให้ท่านดูใกล้ๆเลยเพราะการประกวดในค่ำคืนนี้อาจจะมียาวๆไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เรามีการแสดงความสามารถพิเศษอีกเราจะได้ชมการสามารถของแต่ละคนเนาะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
ที่เขารอบสิบคน
หมายเลขเท่าไหร่แล้ว
หมายเลขสิบแปดค่ะ
อ๋อ
นางสาวชนันทิดารินรินลดาค่ะ
สัดส่วนค่ะสัดส่วนค่ะ
เรียนเชิญค่ะ
สามสิบสอง ยี่สิบหก สามสิบสี่ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง อายุ สิบแปด ปีจ้าหน้าเวทีเขากรี๊ดเพราะความสวยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าไฟฟอลโลส่องแบบ
อ่า
เห็นเห็นทุกรอยอะค่ะ ตั้งแต่รอยสิวรอยตีนกา
เออเอาต้องเอาให้ครบนะ
เพราะว่าเราตัดสินนี้เราดูเราดูแบบจริง ๆ เลยนะคะ เราไม่ได้แบบตัดสินแบบว่า
ได้ ต้องสวยครบเอาให้เอาให้จบเอาให้เนียน
ใช่ค่ะเราดู เราดูใกล้ๆเลยค่ะ เราให้กรรมการดูอย่างใกล้ชิดเลยนะคะว่าหน้ามีรอยสิวไหมมีรอยตีนกาไหม
อ่า แต่สิวมันก็เป็นธรรมชาติแต่ว่ามีการบำรุงผิวหน้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูอ๋อเมื่อยเมื่อยโอเค
จ้ะ ใช่ ใช่เราจะดูว่า นางงามบำรุงผิวหน้าหรือเปล่า
ชื่อจือจึง
เราเราไม่เมื่อยกละไม่เมื่อยกว่าหรอคะ
ชื่อจึง
ชื่อจึง
อ่าจะแก้จึงนะคะ
ฉันฉันไม่เมื่อยกว่าคุณเหรอคะ คุณใบบัว
แต่ฉันตัวใหญ่เนาะดิฉันแบบเออน้ำหนักเยอะด้วย
หมายเลขสิบเก้านะคะ นางสาวชลิตาวงดวงผาค่ะ
สัดส่วนค่ะ สามสิบแปด ยี่สิบแปด ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อายุ ยี่สิบสอง ปีจ้า
สะโพกไม่ระบุค่ะ เพราะว่าเธอไม่ได้เสิร์ฟฟองน้ำ
เป็นสะโพกปลอมนะคะ
ใช่
ได้มาจากญี่ปุ่นนั่นเอง
เธอมาในชุดผ้าไหมพื้นเมืองห่มด้วยสบายนะคะ สบายเก็บ
แต่มีการวาดลวดลายนะคะ ประจำชาติ สัตว์ประจำชาตินั่นคือช้างนั่นเอง
แล้วก็ ใช่ค่ะห่มด้วยผ้าผ้าสบายลายผ้าขาวม้าประจำพื้นเมืองเลยค่ะ
ถูกต้อง อุ้ย อัตลักษณ์เอกลักษณ์เราเยอะแยะมากมายเนาะไม่รู้ว่าใครจะหยิบตรงไหนมา
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าเอ่อประเทศไทยมีศิลปะวัฒนธรรมที่หลากหลายมากค่ะ
มาก
ใช่ และโดยเฉพาะจังหวัดอำเภออำเภอบัวเชษฐ์ก็มีทั้งแบบกุยเขมร ลาว
ลาว แล้วก็ไทยแท้
อันนี้ก็
ไทยจีนก็มีอ่ะนู่น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อันนี้ก็
เยอะแยะมากมายเลย
ความหลากหลายของเผ่าพันธุ์ชาติพันธุ์ของอำเภอบัวเชษฐ์เรานั่นเองนะคะ
ถูกต้อง ถูกต้องนะคะ นี่ก็ต้องรักษาเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ตรงนี้ไว้นะคะ ให้กับชนรุ่นหลังได้ชื่นชมด้วย
และหมายเลขยี่สิบนะคะ ท่านสุดท้ายนางสาวภัทรนันท์ยืนยืนยงค่ะ
ขอเรียนเชิญจ้า
มาในชุดสีชมพูนะคะ สวยงามมาก ปักลิ้นเงิน
สวยงาม สวยงามตามท้องร่องค่ะ สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบหก ค่ะ อายุ ยี่สิบแปด ปีจ้า
ผ้าถุงลายดอกบัวสวยงามมากค่ะ
เป็นผ้าถุงที่สวยงามมาก
ปทุมทันเปล่าคะ
ถูกต้องค่ะ
ปทุมทัน
เพราะว่าเอ่อเราไม่จำกัดเลยว่าจะเป็นผ้าถุงแบบใด แต่ว่าให้มีเอกลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเป็นชาติพันธุ์ลาวนั่นเองนะคะ
ไม่ ไม่ บัวเชษไงคะ บัวเชษก็เลยรูปดอกบัว
ดอกบัวต้องมาก่อน เพราะตรงกับชื่ออำเภอพอดีเลย นี่ก็เป็นโฉมหน้าโฉมงามของ ยี่สิบ สาวงามนะคะที่มาได้เปิดตัวบนเวทีนะ
ใช่ค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้ก็คงสร้างความหนักอกหนักใจให้กับทางท่านคณะกรรมการนะคะ เป็นที่ยิ่งเลย ไม่ว่าจะเป็นท่านที่คร่ำหวอดในวงการการประกวด
ใช่
หรือคร่ำหวอดในวงการราชการก็ต้องปวดหัวเป็นธรรมดานะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามทั้ง ยี่สิบ ท่านด้วยนะคะ รักใครเชียร์ใครก็อย่าลืมซื้อดอกไม้แล้วก็พวง